นี่เป็นไฟ เป็นไฟ switching นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ โวลต์ อันนี้เป็นโวลต์ output นี่เป็นกระแส output นะครับ ไฟร้อยแปดสิบสอง ยี่สิบสองจุดห้า แอมป์นะครับ ไฟเหลือร้อยยี่สิบแปดโวลต์นะครับ อันนี้เป็นไฟขาเข้านะครับ สองร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับ ไฟ เอ ซี นะครับตัวนี้ สองร้อยสี่สิบสี่ สองร้อยสี่สิบหกนะครับ มาดูว่าตกเหลือกี่โวลต์นะครับ ร้อยแปดสิบเก้าโวลต์นะครับ ยี่สิบสองแอมป์นะครับ ไฟเหลือสองร้อยสามสิบนะครับ โอเคเลย แรงเลยนะครับ ร้อยแปดสิบเก้าโวลต์นะครับ ผมร้อนขึ้นประมาณสามสิบห้าองศานะครับ ยี่สิบสองแอมป์ไฟเหลือสองร้อยยี่สิบเก้าโวลต์แล้วนะครับ แปดสิบเจ็ดโวลต์เอาพุตก็ตกตามนะครับ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้น input สำคัญที่สุดนะครับ ถ้าสองร้อยสี่สิบตกเลยเนี่ย มันจะออกขึ้นเยอะกว่านี้ ผมว่ามีถึงร้อยเก้าสิบถึงสองร้อยโวลต์นะครับ ที่แปดโอห์มนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณนี้นะครับ อ่า ยี่สิบสองแอมป์คูณร้อย ร้อยแปดสิบเก้าคูณยี่สิบสองแอมป์ สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบแปดวัตต์นะครับ ที่แปด